สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำหมูยู่ยี่ห่อไข่แดงเค็มกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียม หมูสับ ไข่แดงเค็ม วุ้นเส้น สามเกลอ ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด ไข่ไก่ ต้นหอมซอย แครอทซอย และพริกแดงจินดาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเริ่มจากหมูสับ วันนี้เราจะใช้หมูสับครึ่งกิโลกรัมนะคะ เราก็จะนำมาหมัก อย่างแรกที่ใช้ก็คือสามเกลอประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ สามเกลอนี่ก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกรวมกันนะคะ หลังจากนั้นก็เทไข่ไก่1ฟองค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อัตราส่วนของส่วนผสมนี่สามารถเพิ่มหรือลดได้ตามความชอบนะคะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ ต้นหอมซอย แครอทเป็นหั่นเต๋าเล็กๆนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนิดหน่อยนะคะ ใส่ไปบนแป้งเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทวุ้นเส้นลงไปได้เลยนะคะ คลุกให้ทั่วอีกรอบหนึ่งค่ะ ตรงนี้ต้องพยายามคลุกให้วุ้นเส้นเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูให้มากที่สุดนะคะ ค่ะหลังจากคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะปั้นเป็นก้อน ตรงนี้ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ เมื่อกี้นี้เราก็ไปล้างมือมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ นำไข่แดงวางลงไปตรงกลาง แล้วก็ ห่อตบๆหมูเขาเข้ามาให้หุ้มไข่แดงนะคะ นำผักชีนะคะวาง นิดนึงนะคะ เพื่อตกแต่งค่ะ ค่ะแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ ตั้งน้ำในลังถึงให้เดือดนะคะ พอน้ำในลังถึงเดือดแล้วปุ๊บเราก็ วางหมูลงไปเลยนะคะ ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ ว้าว ปิดไฟได้เลยนะคะ เตรียมยกขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูหมูยู่ยี่ไข่แดงเค็ม ทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองจะติดใจค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ